รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับร้านขนมไทยร่วมสมัยสไตล์คาเฟ่ค่ะ ที่นี่เลย ร้านปรุงไทยดีเซิร์ตค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีขนมไทยที่หลากหลายมากๆ แล้วก็บรรยากาศน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านใน แล้วไปดูกันนะคะว่าเขามีขนมไทยอะไรให้เราได้สั่งบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับพี่ตาลเจ้าของร้านปรุงไทยดีเซิร์ตค่ะ พี่ตาลคะ ร้านปรุงไทยดีเซิร์ตได้แรงบันดาลใจ หรือว่าที่มาที่ไปมาจากอะไรคะ
งั้นเริ่มจากคอนเซปต์ร้านก่อนนะคะ เราสังเกตว่าถ้าเดินเข้ามาเราจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะ
ค่ะ
เหมือนเราทำให้ลูกค้าค่ะ เดินเข้ามาในกล่องขนม
อ๋อ
ค่ะ ใช่ เราก็คือ แล้วเราก็จะมีลายก้านมะลิเพื่อเป็นสื่อถึงความเป็นไทย แต่เราจะประยุกต์ให้มันไม่ย้วยจนเกินไปค่ะ ให้มีความเรียบง่ายมากขึ้น แต่ตรงโลโก้ของเราอะค่ะคำว่าปรุงเนี่ย เราก็เลียนแบบมาจากขนมที่ห่อใบตองสมัยเด็กๆเนาะ
ตรงปลายของโลโก้จะเหมือนเป็นแบบอ่า
ใช่ มีไม้กลัดนิดนึง <laughs> เป็นตัวแทนของขนมไทยที่คนส่วนมากจะรู้จักอะค่ะ อยู่ในห่อใบตอง แล้วก็อย่างร้านเราเนี่ยเป็นสีขาว เพราะว่าคอนเซ็ปต์ร้านเราจะเป็นโทนมินิมอลขาวค่ะ
อื
คือประยุกต์มากกว่า
ม
ไม่ได้มินิมอลขนาดนั้นค่ะเพื่อให้ลูกค้าเหมือนเดินเข้ามาในกล่องขนม
ค่ะ ค่ะ
อ่า อาจจะมีการลดทอนความหวานในขนมบางตัวเพื่อให้ทานง่ายขึ้นอ่า
นี่คือสิ่งที่ต้องการเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนต้องบอกเป็นคนอ่อนหวาน
่
อ่อนโยน หวานน้อย
ทานได้เรื่อยๆค่ะ
อ่าแต่ว่านอกจากเรื่องของบรรยากาศร้านที่เป็นคาเฟ่ทันสมัยแล้ว
อ่า
แล้วก็เป็นขนมไทยด้วยนะคะ คือขนมของที่นี่เนี่ยมีความพิเศษด้วย เรื่องของวัตถุดิบต่างๆ ที่พี่ตาลเลือกมาคือคัดสรรมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ใช่ คือเริ่มจากพี่ตาลเนี่ยค่ะ เป็นคนชอบทานขนมเนาะ เราเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เราบอกก่อน อ่า เราเรายังทันยุคที่คุณย่าคุณยายทำขนมอยู่ที่บ้านนะคะแล้วเราก็จะเคยชินกับวัตถุดิบสมัยก่อนที่ยังเป็นวัตถุดิบดั้งเดิมอยู่
<laughs> ค่ะ
แล้วพอเราโตมาเนี่ย
อ๋อ
pain point ของเราคือเราไม่สามารถหาขนมรสชาติแบบดั้งเดิมทานได้ประกอบกับเราอ่ะพี่เป็นคนชอบเดินทาง
อืม
เราก็จะไปลงชุมชนต่างๆ
ค่ะ
เราก็เห็นวัตถุดิบเฮ้ยความเป็นไทยยังยังคงอยู่ เราก็เลยเอามาประกอบกับสิ่งที่เราแบบเคยทานสมัยเด็กๆเนาะ เราก็ค่อยๆลงมือทำ เอาจริงๆพี่ก็ไม่เคยเรียนที่ไหนนอกจากการเปิด YouTube แล้วก็
ก็คือดูเรื่องของสูตรขนมต่างๆแต่ว่าพี่ตาลเล่าให้ฟังว่าพี่ตาลเนี่ยก็จบมาทางด้าน
อ่าใช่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 
food sci
ใช่ค่ะพี่ก็จะเอาวิทยาศาสตร์ทางด้านอาหารเนี่ยค่ะมาประยุกต์ให้เข้ากับขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการให้เพิ่ม
เออ อืม
value ของขนมไทยให้มากขึ้นด้วยอ่า
เออแล้วเวลาที่พี่ตาลไปลงพื้นที่หรือว่าไปดูตามชุมชนต่างๆ เราได้อะไรจากสิ่งที่เราเข้าไปดูบ้างคะ
อย่างชุมชนแรกเลยที่เราทำงานด้วยคือชุมชนเพชรหยดตาลนะคะของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะเราก็ได้น้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกแท้เลยไม่ผสมน้ำตาลทรายเลยนะคะทำให้พอเมื่อเราเอามาทำขนมเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดความหอมไม่ได้หวานแหลมด้วยอะค่ะอ่าจะเป็นรสชาติดั้งเดิมอย่างที่เราคุ้นเคยตอนเด็กๆด้วยอ่าค่ะแล้วเราก็ยังได้มีล่าสุดค่ะพี่ไปมาเมื่อปีที่แล้วเราไปเจอชุมชนที่อำเภอกระบุรี
อืม อืม อา ค่ะ ค่ะ
จังหวัดระนองเขาทำน้ำตาลจากเขาก็จะมาเคี่ยวเป็นแบบโบราณเลยค่ะใช้ฟืนเคี่ยวอยู่เลยมันก็จะมีความหอมแล้วตรงชุมชนนั้นนะคะเป็นชุมชนอ่าเขาเรียกเป็นปากแม่น้ำกระบุรีเลยมันก็จะมีความเป็นน้ำกร่อย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
ทำให้น้ำตาลจากที่ได้เนี่ยค่ะมันก็จะมีความเค็มในตัวซึ่งเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะคะก็จะเป็นมีทั้งความหวานความเค็มซึ่งมีรสชาติที่กลมกล่อมมากพี่เลยได้เอามาทำเป็นเครื่องดื่มในร้านบางตัวด้วยอ่า
ค่ะ อืม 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 เพื่อให้หลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้สัมผัสความเป็นไทยด้วย
ใช่
ได้สัมผัสถึงวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ
ใช่
พี่ตาลคะ ต้นอ้อเหลือบไปเห็นนะคะ ด้านหลังมีเชลฟ์สินค้าน่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ ขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญน้องอ้อเลยค่ะ
ตามมาค่ะ โอ้โฮ ขนมเยอะมาก ๆ เลย หน้าตาน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้พี่จะพาน้องอ้อมมาดูในส่วนของขนมสดในช่วงคาเฟ่ช่วงกลางวันก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะแบ่งเป็นขนมสดแล้วก็ขนมแห้งเนาะขนมสดเนี่ยค่ะในตู้เนี่ยหน้าตู้เราก็จะมีอ่ะอย่างนี้เลยเป็นตัวประยุกต์ของเราเป็นครัวซองหน้ากุ้งธรรมดาจะได้เราจะเคยได้ยินแต่ข้าวเหนียวหน้ากุ้งใช่ไหมคะ
อืม อา
เราก็เลยมาประยุกต์ค่ะใช้เป็นครัวซองหน้ากุ้งข้างในก็จะเป็นซอสกะทิที่เราทำเองใช
เออ คือแบบว่าได้รส่ชาติความเป็นไทยแต่ก็ผสมความเป็นฝรั่งเศสเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีความแบบเป็นนมเนยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
Oh my god คือมีความแบบร่วมสมัยมาก ๆ เลยนะคะอยากจะกินเข้าไปเลย
ใช่ใช่
เฮ้ย
นี่ก็ทานเป็นของว่างได้ค่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งขนมชั้นค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ขนมชั้น
ใช
คือปกติเราจะเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นถาดแต่อันนี้คือมีรูปลักษณ์ที่แบบ
่ อยู่ในถาดอยู่ในถาดใช่ ใช่ใช่ อันนี้ใช่ค่ะ
ดูแปลกใหม
พี่ตาล่เอามาประยุกต์จริงๆก็คือประยุกต์ในรสเรื่องของรสชาติด้วยสีสีนี่คือสีรสชาตินี่คือสีธรรมชาติ
อืม สีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นใบเตย
และสีชมพูนี่คืออะไรคะ
สีชมพูเป็นของอ่ากุหลาบอันนี้เป็นอ่าน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกนะคะนี่เป็นงาดำ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาประยุกต์ให้ขนมชั้นเวลาทานรู้สึกสนุกมากขึ้น
ค่ะ
ลอกทานได้ทุกชั้นเลยลอกได้จริงๆใช่
คือมันก็สนุกในการลอกแล้วก็ค่อยๆชิม
ใช่
ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ ใช่อันนี้เราอย่างที่บอกนะคะบางอย่างอ่ะถ้าเรา
โอ
ยังคงหน้าตาเดิมไว้แต่ว่าอย่างที่บอกลดความหวานลงแน่นอนอันนี้ตระกูลทองค่ะมาในไม้เดียวกันเลย
้ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ก็จะเป็นฝอยทองเม็ดขนุนแล้วก็ทองหยอด
ค่ะ คือมีความทันสมัยอะ
เป็นไม้ๆมาเลยค่ะใช่
อ๋อ ค่ะ พี่ตาลคะคือมีเครื่องดื่มด้วยเหรอคะ
แน่นอนค่ะร้านเราก็จะมีเครื่องดื่มด้วยค่ะก็คือจะมีปกติก็จะมีกาแฟเป็น classic coffee ธรรมดาเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเราเอาวัตถุดิบชุมชนมาชงเป็นเครื่องดื่มก็จะมีน้ำตาลจากมาผสมในกาแฟแล้วก็น้ำตาลจากทานสดชื่นสดชื่นกับมะนาวก็จะเป็นน้ำตาลจากมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีน้ำผึ้ง
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะมี partner ของเราค่ะส่งน้ำผึ้งป่าให้เราแล้วก็เขาก็เอาน้ำผึ้งป่าตรงนี้ค่ะมาหมักผลไม้ไทยอย่างเช่นพุทรามะแปมอะไรพวกนี้ค่ะเป็นผลไม้ที่คนไทยอาจจะหลงลืมไปบ้างแล้วเราก็นำกลับมา
อืม พี่ตาลคะแล้วคือที่นี่นอกจากมีเป็น ThaiDessert Cafe แล้ว ตอนกลางคืนเรามีการแบบว่า <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศคืออะไรนะคะ
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะพี่ก็คือวัตถุดิบเดียวกันเนาะ
ค่ะ
คนจะคิดว่าเอ๊ะกลางวันเป็นคาเฟ่กลางคืนเป็นบาร์เข้ากันไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเราอย่าลืมนะคะว่าสารให้ความหวานของเราคือตัวเดียวกัน
อืม
ขนมก็มีความหวานเครื่องดื่มบางตัวก็มีความหวานพี่ก็เลยตั้งต้นจากความหวานเนี่ยแหละค่ะมาใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนอ่า
ค่ะ อืม อ่าแล้วก็เปลี่ยน mood นิดนึง
นิดนึงค่ะให้มันมีความสลัวสลัวนิดนึงค่ะ
อ่าสนุกสนานนิดนึง
ใช
แล้วเราก็มี่แบบว่าปรุงเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะแล้วก็ปรุงใช่คืออย่างร้านเราเนี่ยพี่จะไม่ใช้ไซรัปสำเร็จรูปเลย
ตามความชอบ อืม
เราเน้นวัตถุดิบชุมชนจริงๆค่ะต้องต้องต้องมาลอง
เออ เออนี่คือความน่าสนใจของที่นี่นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้นอ้อเห็นว่าตรงนี้เนี่ย นอกจากจะมีขนมมีเครื่องดื่ม แล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเรามีสถานที่ทั้ง indoor และ outdoor เราก็อยากจะใช้สถานที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ค่ะก็เป็น partner เราที่เขาส่งน้ำผึ้งให้กับเรา
อืม
อ่าคุณเบนเนี่ยก็คือจะเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำผึ้งป่ามากๆเลย พี่ก็เลยเชิญเขามาทำเวิร์กช็อปสนุกๆให้กับคนในเมืองอ่ะลูกค้าพี่หรืออะไรเงี้ยเอ๊ะน้ำผึ้งปลอมน้ำผึ้งจริงต่างกันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมาเรียนรู้กันได้
อืม เหมือนลูกค้า เออ เออ ก็คือมาเรียนรู้เวิร์กช็อปที่นี่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ในในร้านอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เหมือนเป็น high tea set เป็น afternoon tea เนาะอันนี้จะเป็นเซตใหญ่เลยทานได้แบบ
อ่า
ห้าหก คนเลย
The destination. The destination.
นอกจากขนมที่สามารถสั่งรับประทานที่นี่ได้แล้วนะคะ ด้านหลังของต้นอ้อ โอ้โห ขนมเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ตาลคะมีอะไรบ้างคะ และตอนนี้มีความโดดเด่นอะไรบ้าง
คือพี่ก็อย่างแรกเลยน้องจะเห็นว่า packaging ขนมไทยร้านเราเนี่ย
อืม
จะไม่เหมือนที่อื่นพี่ก็พยายามจะปรับปรุงให้เขามีความทันสมัยมากขึ้นนะคะแล้วเราก็ เน้น sustainable ตรงที่ว่ากระปุกของเราเนี่ย
ค่ะ
สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะคะ แล้วก็
อืม
ในส่วนของ packaging บางตัวของเราเนี่ยเราก็ใช้ถุงกระสอบนี่คือเราก็ร่วมทำงานร่วมกับชุมชนที่จังหวัดสระบุรีค่ะให้งานชาวบ้านอ่า
ค่ะ อืม อืม
เราก็นำมาเป็น packaging แทนที่เราจะใช้เป็นถุงกระดาษหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่นำกลับใช้ใหม่ได้เป็นถุงช้อปปิ้ง
คือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่ต้องทิ้งอย่างนี้นะคะ
เป็นถุงช้อปปิ้งก็ได้
เวลาที่เราไปจ่ายตลาดค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วขนมล่ะคะ คือต้นอ้อเห็นแบบขนมเยอะมากๆเลย มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ขนมเราจริงๆอย่างที่บอกนะคะเราก็จะประยุกต์มาจากขนมไทยแหละอย่างเช่นอ่ะวุ้นกรอบเนาะอาจจะเคยไปตามจังหวัดเพชรบุรีเนาะวุ้นกรอบบ้านเราเนี่ยจะมีความหวานอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้เป็น่สีสันเอาใช่ไหมคะแต่อย่างของร้านพี่ตาลเนี่ยร้านปรุงเราเนี่ยค่ะก็คือจะทำเป็นวุ้นกรอบอย่างเช่นรสเนี้ยจะเป็น
อืม อ่ะ ใช ถูกต้อง
mixed fruit
ค่ะ
แต่ละสีก็คือจะมีรสชาติออกจะเปรี้ยวๆหวานๆทานเพลินมากตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าจะถามเยอะอันนี้ค่ะเราดัดแปลงมาจากอาลัวเราเรียกว่าปรุง
ค่ะ ค่ะ
candy
ค่ะ
ที่จะมีการ develop หรือปรับปรุงให้มีความแบบเป็นเหมือน soft candy ค่ะเคี้ยวหนึบๆหน่อยอะไรอย่างนี้
โอ้โห เพราะฉะนั้นคือเวลาที่คุณผู้ชมนะคะมารับประทานขนมที่นี่ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อกลับบ้าน คุณผู้ชมยังได้สนับสนุนชุมชนด้วย เพราะว่ารายได้ก็เอาไปจุนเจือให้กับชุมชนด้วยนะคะเพราะว่าชุมชนก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช
ก็ถือ่ว่าดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็แพคเกจจิ้งน่ารักมากๆเลย พูดแบบนี้แล้วนะคะพี่ตาลขาต้นอ้อก็อยากจะลองชิมดูว่ารสชาติเนี่ยจะหน้าตาน่ารับประทานเหมือนตรงนี้หรือเปล่า
ได้ค่ะพี่ตาลเตรียมมาให้น้องอ้อเยอะมากเลยทานให้หมดนะคะ
รับรองค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินอะไรมาเลยนะคะ เพื่อจะมาชิมไทย
ได้
dessert ที่ร้านปรุงเนี่ยละค่ะ
ได้ค่ะงั้นเชิญเลยค่ะ
ไปค่ะ ช่วงเวลาแห่งความสุขของต้นอ้อแล้วนะคะ อยากให้พี่ตาลแนะนำแต่ละเมนูที่อยู่ด้านหน้าของต้นอ้อสักนิดนึงนะคะ เมนูอะไรบ้างที่พิเศษที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลย ด้านนี้เราพูดถึงไปบ้างแล้วเนอะ
อันนี้พูดถึงไปบ้างแล้วค่ะแต่อันเนี้ยพี่จัดเป็นเซตในในร้านอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เหมือนเป็น high tea set เป็น afternoon tea เนาะอันนี้จะเป็นเซตใหญ่เลยทานได้แบบ
อ่า
ห้าหก คนเลยเซตหน้าตาแบบนี้หนึ่งเซตนะคะแล้วก็จะมีขนมต้มอ่าขนมต้มหนึ่งชุดค่ะแล้วก็มีเครื่องดื่มสามชนิดได้ตรงนี้เลย
อ๋อ ก็คือในเซตเนี่ยได้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะได้แบบนี้เลยได้แบบนี้เลยใช่ใช่นี้นะ
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แบบนี้เลยหนึ่งเซต อันนี้เรียกว่าเซตอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น high tea set C ค่ะเซตใหญ่สุดของในร้าน
High Tea Set C
ใช่ค่ะ
อ่าก็มีขนม
เราจะมี A B C แต่ C คือใหญ่สุดแล้วเครื่องดื่มอันนี้พี่จะเซตตัวอย่างในวันนี้นะคะอันนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่ mention ไปนี้เป็นมะแปมจริงๆนี่คือน้ำผึ้งแล้วก็เอามะแปมลงไปหมักในน้ำผึ้งค่ะความเปรี้ยวของในตัวผลไม้ก็จะออกในน้ำผึ้งแล้วเราก็ทานคู่กับโซดามันก็จะให้ความสดชื่นเป็น
ค่ะ อืม
refreshing drink อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วก็ถัดมาล่ะคะ
อันนี้เป็นกาแฟลาเต้น้ำตาลมะพร้าวค่ะเราก็จะเอากาแฟนะคะแล้วก็เอาน้ำตาลมะพร้าวมาเคี่ยวกับกะทิก่อน
อืม
แล้วก็เพิ่มช็อตกาแฟลงไปอ่า
โอ้ยรสชาติจะต้องแบบน่าสนใจ
จะมีความเข้ากันใช่ใช่ค่ะ
มีความหอมแบบ นัวๆความหอมหวาน
ใช่ค่ะเพิ่มเพิ่ม texture การเคี้ยวด้วยมะพร้าวกรอบข้างบน
อืม
ค่ะ อันนี้ชาร้อนเอาไว้ทานตัดเลี่ยนกับขนมหวานได้ค่ะแต่ว่าชาร้อนตัวเนี้ยไม่ทราบน้องอ้อเคยได้ยินไหมฮ่อวอ
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ค่ะฮ่อวอเรียกอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นโหระพาปากากยอหรือว่าเป็นมิ้นท์ปากากยอก็ได้ค่ะรสชาติเขาเนี่ยจะมีความมิ้นมิ้นเหลือบๆกับตะไคร้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือน herbal นิดๆอย่างที่บอกคอนเซปต์คือสนับสนุนชุมชน
อืมอ่ะมาดูที่ขนมต้มสักนิดหนึ่งนะคะ ดูหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นนะคะ เป็นขนมค่ะ
ใช่เราเหมือนปรับเขาเรียกเอามาปรับหน้าตาให้เหมือนดังโง่ญี่ปุ่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่ก็จะมีทั้งหมดสามไส้
อ๋อ ค่ะ
สีขาวเริ่มจากเผือกตรงกลางสีเหลืองเนี่ยค่ะจะเป็นไส้ถั่วไส้ถั่วทอง
อืม
อ่าแล้วก็สีเขียวข้างในจะเป็นไส้กระฉีกหรือไส้มะพร้าวนั่นเองค่ะ
อ่าก็คือแบบไส้แบบนี้
ใช่ ใช่แล้วก็ราดด้วยเนี่ยค่ะน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวอืมค่ะ
ค่ะ อืมหน้าตาน่ารับประทานมาก และด้านนี้ล่ะคะ
อันนี้เหมือนรถเข็นผลไม้เคลื่อนที่ค่ะสับปะรดพริกเกลือค่ะ
ด้านไหนพริกเกลือ
อยู่ในนี้แล้วค่ะเรียบร้อย
อ่ะอันไหนนี่อะไรอันนี้คือไอศครีมเหรอคะ
เรา ในไอศครีมใช่ค่ะในไอศครีมนี้คือเราจะเป็นรสชาติสับปะรดพริกเกลือนะคะจะมีความเผ็ดเด็กๆอาจจะไม่แนะนำเพราะจะมีความเผ็ดจริงๆเผ็ดของพริกเกลือเลยใช่เวลาพี่ปั่นไอศครีมลงไปเนี่ยเราก็คือจะเอาสับปะรดแล้วก็ใส่พริกเกลือลงไปด้วยจะมีความเผ็ด
พริกเกลือ
แล้วก็ตัดด้วยอันนี้คือตัวสับปะรดแล้วคือเรา
อ๋อ สับปะรด
torch ไฟกับ cinnamon ค่ะ
อือหื
ก็จะมีความหอม cinnamon เวลาทาน
อ อืมสับปะรดพริกเกลือ
ใช่ค่ะ
แล้วด้านข้างนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นซอสสับปะรดค่ะซอสสับปะรดมะม่วงใช่ค่ะแล้วก็มีเพิ่มความกรุบกรอบด้วยมะพร้าวคั่วเช่นเดิม
อืม โอ้โฮอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของเมนูนะคะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่คุณผู้ชมเนี่ยเวลามาที่ร้านปรุงไทยดีเซิร์ตก็สามารถสั่งเซตนี้ได้
ค่ะ ได้
และช่องทางในการติดต่ออย่างถ้าคุณผู้ชมอยากจะจองที่นั่งหรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นพิเศษกิจกรรมพิเศษต่างๆสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างคะ
เราก็จะมีทั้งในเพจนะคะติดต่อเข้ามาทาง Messenger ก็ได้ในทางเพจของเราหรือว่าในทางเอ่อ
อืม
ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะปรุงไทยเดเซิร์ตค่ะ
อืม
บอกก่อนเราจะปิดทุกวันอังคารนะคะวันอังคารอย่ามานะคะแล้วก็ปกติแล้ววันที่เปิดในช่วงคาเฟ่นะคะช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็น สิบโมงถึงหกโมงเย็น
อืม อืม
แล้วก็ต่อด้วยช่วงกลางคืนค่ะก็คือหกโมงถึงเที่ยงคืน
มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะมาแบบว่าคาเฟ่ดื่มกาแฟดื่มชารับประทานขนมไทยอร่อยๆนะคะแล้วก็ต่อยาวไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยอีกแบบหนึ่งบรรยากาศตอนกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งสนุกสนานแล้วเขามีเป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
craft drink ก็คือคุณผู้ชมเนี่ย่
คราฟดิ้งใช
มีพวกเป็นม็อกเทลหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติผสมผสานกันแบบลงตัวมากเครื่องดื่มก็น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะมาได้ตั้งแต่สิบโมงจนถึงเที่ยงคืนเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตาลมากๆนะคะ ที่แนะนำร้านปรุงไทยดีเซิร์ตแล้วก็แนะนำขนมไทยที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสไตล์แบบร่วมสมัยให้ต้นอ้อแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นหน้าตาขนมไทยที่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
ได้ค่ะ
แล้วก็น่ารับประทานมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถึงเวลาที่ต้นอ้อจะลุยจัดเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้าง ขนมต้มเขามาทำแบบดัดแปลงเปลี่ยนแปลงให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น เหมือนดังโงะของญี่ปุ่นนะคะ
The destination. The destination.
ได้เวลาแห่งความสุขแล้วนะคะ พร้อมที่จะลุยแล้วก็ชิมรสชาติของขนมไทยที่นี่ค่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะที่พี่ตาลบอกว่าเป็นไอศครีมสับปะรดพริกเกลือที่จะมีรสชาติเผ็ดๆนะคะ คุณผู้ชมคะ คือแบบพริกเกลือชัดมาก คือพี่ตาลบอกว่าอันเนี้ยเป็นไอศครีมที่ใช้สับปะรดด้วย แล้วก็ใส่พริกเกลือเข้าไป รสชาติเดียวกันเลย อือหือ มาอันนี้เป็นขนมแบบไฮไลท์เหมือนกันนะคะ คือวุ้นกรอบค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบสีสันนิดนึง คือเป็น mixed fruit นะคะ ก็จะมีหลายรสชาติมากค่ะ แล้วก็เป็นรสชาติจากธรรมชาติด้วยนะคะ อย่างสีม่วงอันเนี้ยเป็น blackcurrant นี่ หอม อืม คือเวลาที่เราเห็นวุ้นกรอบทั่วไปเราก็จะนึกถึงความหวานที่หวานมากๆ กินไม่ค่อยได้เพราะมันหวานเกินไป แต่ว่าของที่ร้านปรุงไทยดีเซิร์ตตัวเนี้ยจะเป็นวุ้นกรอบที่มีความเปรี้ยว แล้วก็มีกลิ่นหอมของผลไม้ตามธรรมชาติ แล้วก็มี texture ที่แบบหนึบๆ ไม่เหนียวจนเกินไป เป็นแบบวุ้นกรอบที่อร่อยมากๆเลยนะคะ มาถึงตัวที่ต้นอ้ออยากกินมากๆเลยอันนี้ คือปกติเนี่ยต้นอ้อชอบกินอาลัวอยู่แล้ว แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะทำอาลัว แล้วก็มีรสชาติที่แตกต่าง แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวลองชิมดู ขอใช้มือนะ หอมกะทิ อืม มีน้ำตาลมะพร้าวแบบหอมๆด้วยนะคะ อืม คุณผู้ชมค่ะ คืออาลัว กะทิแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ต้องบอกว่ามันได้รสชาติของ น้ำตาลมะพร้าวที่หอมแล้วหวานแบบกลมกล่อม มีความเค็มนิดๆ มีความมันของกะทิด้วย มี texture ที่อร่อยและรสชาติดีมากๆค่ะ เราก็ต้องมาตามด้วยชาห่อวอนะคะ ของปากากยอค่ะ ซึ่งพี่ตาลบอกว่าจะมีกลิ่นมิ้นท์ อ่า เดี๋ยวลองดูลองดู อืมเป็นสมุนไพรเลยอ่ะมีกลิ่นมิ้นท์ มีกลิ่นเหมือนตะไคร้ด้วย อืม โอ้ย สดชื่นเลยอ่ะเราแบบพอเรากินคุกกี้เสร็จปุ๊บตามด้วยชาห่อวอด้วยมันจะได้ความรู้สึกแบบสดชื่นพักผ่อนรีแลกซ์สุดๆเลย ยังมีอีกเพียบค่ะ <laughs> ยังไม่หมดยังมีอีกเพียบนะคะถัดมาด้านนี้สักนิดนึงนี่เซตใหญ่ใครที่เป็นแบบสายขนมกินแบบจุใจแน่นอนนี่ค่ะคุณผู้ชมคือครัวซองไส้น้ำตาลมะพร้าวและด้านบนนะคะก็คือกระฉีกค่ะซึ่งเป็นไส้ของโบราณแต่ว่าเขาเอามาใส่อยู่ในครัวซองเพื่อทำให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างระหว่างความไทยๆกับความฝรั่งเศส <laughs> มาผสมผสานกัน อืมคือครัวซองมันจะมีความหอมเนยอยู่แล้ว พอมีน้ำตาลมะพร้าวเข้ามาด้วยมันมีความแบบหอมแบบกลมกล่อมอ่ะมันมันหอมกลมกล่อมอ่ะ อืม คุณผู้ชมค่ะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรานึกถึงครัวซองใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบเออไส้สตรอเบอรี่หรือว่าไส้อื่นๆที่มันดูแบบเออทันสมัยแต่อันเนี้ยพอใช้ความไทยเข้ามาผสมกับความเป็นครัวซองอร่อยมากเพราะว่าครัวซองเนี่ยมีความหอมเนยแล้วมีความกรอบอยู่แล้วส่วนไส้ของกระฉีกแล้วด้านในเนี่ยเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันมีความหอมหวานมี texture ลงตัวมากๆบอกเลยถูกใจดีงาม ให้ไปเลยห้าดาว เดี๋ยวไม่หมดมีอีกด้านนี้ขนมต้มเขามาทำแบบดัดแปลงเปลี่ยนแปลงให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นอ่านี่ค่ะคุณผู้ชมคือหน้าตาแบบนี้นะคะเหมือนดังโงะของญี่ปุ่นนะคะคือด้านบนเนี่ยจะเป็นไส้เผือกหอมแล้วก็ตรงกลางสีเหลืองเนี่ยจะเป็นถั่วทองแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นไส้กระฉีกค่ะชิมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีน้ำตาลมะพร้าวให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความหวานช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ <laughs> ใส่ไปเลยค่ะนี่ปรึ๊ดโอ้ย อื้อหือ คือขนมต้มอะอร่อยมากเลยคุณผู้ชมคือมันจะได้ไส้ที่แบบแน่นมากๆแล้วตัวไส้เนี่ยมันมีความหลากหลายไม่ซ้ำไม่จำเจ มาถึงด้านนี้ น้ำมะแปมขอชิมหน่อยว่าน้ำมะแปมเนี่ยรสชาติเป็นยังไง อืมเขาบอกเป็นน้ำผึ้งป่า มันจะมีความหอม มีความหวาน แล้วก็ความสดชื่นมาจากน้ำโซดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา แบบอากาศร้อนๆ เราอยากจะได้อะไรที่มันสดชื่นคลายร้อน สั่งเครื่องดื่มอันนี้เลย มะแปมน้ำผึ้งโซดา สดชื่นแน่นอน และนอกจากน้ำมะแปมแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มประเภทอื่นด้วยที่คุณผู้ชมสามารถสั่งได้ กาแฟ ผสมกับน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลจากอ่ะมีด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครอยากจะมารับประทานขนมที่นี่ก็ได้ อยากจะซื้อกลับบ้านก็ได้ อยากจะสั่งเป็นแบบ Delivery ก็ได้เหมือนกันนะคะเขามีบริการครบทุกอย่างเลย แต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขต้นอ้อขอรับประทานต่อก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยยังเหลืออีกเพียบเลยอ่ะ พี่ตาลเขาอุตส่าห์จัดมาให้แบบจัดเต็มมาก ขอจัดเต็มเหมือนกันนะคะ <laughs> จัดหมดนี้เลย ไปก่อนนะ กินก่อน พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะต้นอ้อมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมด้วย เพียงแค่ร่วมแสดงความคิดเห็นง่ายๆ วันนี้นะคะต้นอ้อมีนำเสนอแล้วก็มีชิมขนมไทยหลากหลายเมนูมากๆ คุณผู้ชมชื่นชอบเมนูไหน และอยากชิมเมนูไหนมากที่สุด เพราะอะไรแชร์คำตอบมาที่แฟนเพจ The Destination ได้เลยค่ะ และคำตอบของใครนะคะถูกใจทีมงาน The Destination มากที่สุด รับของรางวัลไปเลย และตอนนี้นะคะได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ต้นอ้อช้อปปิ้งแบบจุใจเลยนะคะ กับขนมไทยค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็ไว้รับประทานเอง ส่วนด้านนี้ซื้อฝากคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าร้านปรุงไทยดีเซิร์ตนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ต้นอ้อแนะนำเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบขนมไทยอยู่แล้ว และที่นี่เป็นขนมไทยแบบร่วมสมัยบรรยากาศดีมากบรรยากาศน่ารักมากๆเลยนะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นนะคะเขาจะเป็นบรรยากาศแบบคาเฟ่มีทั้งขนมไทยแล้วก็เครื่องดื่มให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกสั่งได้เต็มที่เลย ส่วนหลังจาก หกโมงเย็นไปแล้วนะคะเขาก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นรูปแบบของบาร์ค่ะ ก็สนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะคะ มาได้ทั้งวันเลยค่ะ ปิดบริการ หนึ่งวันเท่านั้นเองก็คือวันอังคารนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะที่ร้านปรุงไทยดีเซิร์ตเขามีราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination เท่านั้นด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่มาช้อปปิ้งที่ร้านครบ สามร้อยห้าสิบ บาท รับฟรีทันทีเป็นขนมกระปุกเล็กรับไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะซื้อเป็น gift set แบบนี้ต้นอ้อก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น gift set เซตใหญ่ค่ะ ในวันสำคัญหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆ จากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลย ใครสนใจนะคะรีบมาช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะหรือถ้าคุณผู้ชมนะคะเปิดมารับชมรายการไม่ทัน สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ของพลุงพลังมากเลย ไปแล้วนะ
The Destination.